ไม่ได้มาทานกระเพาะปลาคาเท่เหมือนมาไม่ถึงเยาวราชนะคะ เจ๊มนกระเพาะปลาคาเท่ค่ะ คือเดิมทีเนี่ยมันเป็นอาชีพของพ่อสามี สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นห้างคาเท่ ชื่อร้านชื่ออะไรเราก็ไม่รู้จะเอาร้านเราเห็นเป็นห้างคาเท่เราก็ใช้ชื่อกระเพาะปลาคาเท่ก็มารับช่วงต่อแล้วเราก็มาปรับปรุงน้ำซุปให้เข้ากับยุคสมัยจนมาออกมาเป็นแบบนี้ น้ำซุปเราเนี่ยจะเข้มข้นเราใช้เวลาเคี่ยวน้ำซุป3 ชั่วโมงกระเพาะปลาเราจะใช้ตัวหลอดเล็กเราล้างสะอาดแล้วเราต้มจนนุ่มแล้วก็ฉ่ำน้ำค่ะ เครื่องเคียงจะมีเนื้อไก่ไข่เครื่องในกระเพาะปลาของพี่เนี่ยจะใส่เนื้อปู ใส่มัสตาร์ดกับเป่าฮื้อเป็นพิเศษ เนื้อปูเราจะเป็นปูก้อนซึ่งจะต่างเขาตรงที่เราใช้ปูเกรดดี ซึ่งจะคล้ายๆกับหูฉลาม คนเขาก็เลยเรียกว่ากระเพาะปลาคนจนก็คือหูฉลามคนจน คือราคาตั้งแต่ 40 50 แล้ว 60 จะเพิ่มเนื้อปู 70 จะเป็นไก่ไข่ปูเป่าฮื้อ ส่วน 80 นี่จะเป็นทุกอย่างรวมมิตรเลย เราขายแบบกำไรน้อยๆแต่ให้ลูกค้าได้กินแต่ของอร่อย อยากให้คนที่ไม่เคยมาทานของเรานะคะลองมาแวะทานของเราดูเปิดตั้งแต่ 7:30 ถึงประมาณบ่ายโมงหรืออาจจะหมดก่อน ไม่ได้มาทานกระเพาะปลาคาเท่เหมือนมาไม่ถึงเยาวราชนะคะ ก็อยากให้ลองทานอ่ะต้องให้คนมาลองทานเองอ่ะถึงจะรู้